สวัสดีครับ Happy New Year ครับทุกคน เอ๊ะ คลิปนี้จะลงวันไหนนะ สามสิบเอ็ดหรือหนึ่งนะ แต่เอาว่า Happy New Year แต่ทำไมแสงมันน้อยขนาดนี้ล่ะ โอเค เยอะเกินอีก โอเคกำลังดี ก็วันนี้ครับจะมาพูด recap HEART ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ไป เราไปกันเร็วๆเลย เดี๋ยวมันมีเรื่องให้พูดเยอะ ไปที่คำถามแรกเลยครับ ก็โห ปีนี้เป็นปีที่ฮาร์ทได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆ แบบได้ทดลองอะไรใหม่ๆ ได้แบบปลดล็อกหลายๆอย่าง โอ้โห ถ้าจะให้ฮาร์ทพูดจริงๆ มันเยอะ มันเยอะมากเลยครับ เพราะว่าปีนี้ฮาร์ทได้ลองทำอะไรหลายหลายอย่างมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรียนร้องเพลง เรียนเต้น เรียนขับรถ แล้วก็ได้หัดเล่นเปียโน แล้วฮาร์ทก็ได้แข่งบาสกับแข่ง Valorant ของมหาลัยด้วย ทุกอย่างนี้ฮาร์ททำในปีนี้หมดเลยครับ เดี๋ยวฮาร์ทให้ดู เดี๋ยวฮาร์ทฮาร์ทมีคลิปให้ดูว่าก่อน ก่อนเรียนร้องเพลง ก่อนเรียนร้องเพลงฮาร์ทเป็นยังไง นี่
ลืมที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าเธอไม่เคยจะจากไปฟังข้างในจิตใจ
นี่คือก่อนเรียนร้องเพลง ใช่ช่วง
ไม่
ช่วงต้นปีนี้เลย อันนี้เพิ่งมกราเลยครับ แล้วก็ฮาร์ทเหมือนจะเริ่มไปเรียนร้องเพลง เรียนเต้นตอนประมาณมีนา กุมภาหรือมีนา น่าจะแบบช่วงช่วงนี้เดือนสองเดือนสามประมาณเนี้ย
เหมือนจะลืมได้แล้ว ลืมว่าเคยให้ใจฉันบอกช้ำเหมือนจะลืมได้แล้วว่าใครเคยทำให้เวลาเดินช้าเหมือนจะ
แล้วก็เต้นเต้นเดี๋ยวให้ดูว่า นี่นี่นี่ อันนี้เต้นครั้งแรกๆเลยครับ วันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย นี่นี่นี่อยากให้ดูคลิปนี้ อยากให้ดูคลิปนี้
Lose self-control, 'cause I want it all. So I'ma make you feel like tonight's your birthday.
นี่เป็นเพลงพี่เตนพี่เตนอาจจะเต้นไม่เหมือน Dance Practice เพราะว่าอันเนี้ยฮาร์ทเต้นก่อนที่แบบมันจะมี Dance Practice ออกมา ซึ่งเต้นตามคลิปใครไม่รู้อะแล้วพอ Dance Practice ออกมา ไม่ใช่เลย อ่าเป็นเรื่อง เพื่อนแล้วกันครับฮาร์ทรู้สึกว่า เพื่อนๆหลายคน ค่อนข้างน่ารักคนที่ฮาร์ทได้เจอ เขาค่อนข้างแบบ เออจะใจดีกับฮาร์ท ทั้งเพื่อนตั้งแต่แบบมปลายแล้วก็แบบฮาร์ทเข้ามหาวิทยาลัยด้วยใช่ไหมทั้งเพื่อนที่แบบคณะด้วยก็แบบรู้สึกว่าทุกคน น่ารักแล้วก็แบบเออใจดีไปหมดเลยมันก็เลยทำให้ เออรู้สึกว่าแบบปีนี้มันเป็นปีที่ดีเพราะว่าแบบเออได้เจอหลายๆคน คนใหม่ๆ โห ฮาร์ทเข้ามา เป็น trainee ตอนประมาณเดือนสิบ ก็คือตุลา ซึ่ง มันได้ทำได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยฮาร์ทไม่เคยเต้นแบบ เต้น cover แบบทั้งเพลงอะไรเงี้ยแต่เต้นทั้งเพลงก็ไม่เคยไม่เคยร้องเพลง อย่าว่าแต่เต้นเลยร้องเพลงจบเพลงแบบทั้งเพลงตั้งแต่ต้นจนจบฮาร์ทยังไม่เคยเลย แต่ว่าก็เออก็ต้องมาทำก็ต้องมาฝึกซึ่ง มันก็ดีครับมันได้พัฒนาตัวเองไปด้วย ไม่เหมือนกันนะแบบมันก็ยังเออพอไปเจอเพื่อนๆหรือเจอน้องๆอะไรเงี้ยก็แบบเออมันก็สนุกมันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็แบบเออ happy มันเลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบ การมาซ้อมมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่ออะไรเงี้ยมันก็ สนุกดีครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับที่ฮาร์ทอยากทำนะฮาร์ทอยากทำ ฮาร์ทอยากทำเลสิกเพราะสายตาสั้น ซึ่งแต่ว่าเลสิกมันไม่ได้ทำเพราะว่ามันแบบ มันต้องใช้ในเวลาในการแบบ ฟื้นตรงเนี้ยแล้วฮาร์ท ต้องยังต้องใช้ชีวิตอยู่ อ่ะยังต้องยังต้องใช้ชีวิตแบบยังต้องไปนู่นไปนี่ซึ่งมันยังมันยังไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นให้แบบทำนะ แล้วก็ ฮาร์ทอยากไปเที่ยวกับครอบครัวเที่ยวกับพ่อเที่ยวกับแม่เพราะว่า ปีสองพันยี่สิบสองไม่ได้ไปเลยเพราะว่าแบบไม่ว่างด้วย ต่อมาก็ ฮาร์ทอยากฝึกแรปด้วยอยากฝึกแสดง อยากลองไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดคนเดียวเลยอะแบบไปคนเดียว มันดูจะค่อนข้างจะเหงาหน่อยแต่ว่าอยากลองอยู่เหมือนกันว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงอาจจะได้อีกมูดนึงไปเลย แล้วก็ฮาร์ทอยาก stream เกม จริงๆเคยจะทำแล้วแต่ว่าตอนนั้นไม่มีอะไรเอื้อสักอย่างเน็ตก็กากกล้องก็กาก ก็เลย ไว้ก่อนแล้วกันครับพับเป็ดพับเก็บไป ต่อมาเป็น ฮาร์ทอยากแต่งตัวให้มันแบบเฟี้ยวขึ้นอ่ะแบบใช้คำว่าไงเพราะทุกวันนี้ฮาร์ทแต่งตัวแบบซ้ำๆอ่ะมีแต่เสื้อขาวดำอะไรเงี้ยแบบกางเกงคาโก้เสื้อขาวดำเฉยๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอออยากลองแต่งตัวให้มันให้มันแบบ แฟชั่นมากขึ้นหรอใช้คำนี้ไหมใช่แหละ อืมฮาร์ทโทรหาเลยแล้วกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
อยากบอกรักแม่เฉย
เฮ้ยจริงอ่ะ
ๆจริง
เป็นไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
เฮ้ยมันแปลก
<laughs> ก็ไม่ค่อยได้บอกไง
ๆโอเคสู้
โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
ๆอ่าโอเคครับงั้นแม่ขับรถก่อน
ครับ ต่อไปฮะจะโทรหาพ่อบ้าง คือฮาร์ทมาอยู่กรุงเทพอะฮะเจอแม่บ่อย เพราะว่าแม่ก็มาอยู่กรุงเทพด้วย แต่ว่าฮาร์ทไม่ได้เจอพ่อมา นานมากแล้ว โทรไปหาพ่อหน่อยแล้วกัน โอ้ย โอ้ยไม่ชอบซีนซึ้งเลย ฮัลโหล ทำอะไรอยู่
เออ
ไม่มีอะไร
ตังค์พอใช้
จะโทรมาบอกรักเฉย
โอ้ยจริงเหรอวันนี้วันอะไรเนี่ยฉันต้องจดไว้แล้วเนี่ย
ๆไอ้
เออ วันนี้วันที่สิบหกธันวา
<laughs> นั่นแหละไม่ได้เจอนานแล้ว คิดถึง
พ่อก็คิดถึงคิดถึงเหมือนกันแหละยังอยากจะพาหนูไปกินของกินข้าวอยากเหมือนเดิมอ่ะ
น่าจะ เดี๋ยวปีนี้ฮะ ไม่ใช่ปีนี้ เดี๋ยวสิ้นปีกลับบ้านไปเที่ยวกัน
ได้ก็รออยู่ เออพ่อก็เป็นห่วงหนูเป็นห่วงหนูทุกวันเลยแหละ น้องสาวเวลาไปกิน กาแฟกาแฟเงี้ยก็นึกถึงหนูอ่ะ
อืม
นึกถึงตลอดเลย ขนาดชวนไปเที่ยวยังบอกให้รอพี่ฮาร์ดเลย
นั่นแหละเดี๋ยวปีใหม่เจอกัน
อืมแต่ถ้าหนูอยากไปต่างจังหวัดหนูต้อง อ่ะอ่ะอ่ะโอเคคิดถึงนะปีใหม่เจอกัน
โอเคครับคิดถึงเหมือนกันครับ เจอกัน บ๊ายบาย อุ้ย โทรบอกว่าพ่อกับแม่เลย ยังไม่รู้สึกแปลกเท่าโทรบอกไอซ์เลย ไม่เคยบอกไอซ์อ่ะ ลองดูเลย ลองดูแล้วกันว่า ไอซ์จะพูดว่าอะไร จบแล้ว ไอซ์ไม่รับ ไอซ์คือน้องสาว งั้นไม่เป็นไร บอกผ่านในคลิปนี้แล้วกัน รักนะ โอ้ยขนลุก เอาไปดูในคลิปแล้วกันนะไอซ์ โอ้ยขนลุกจริงกันเนี่ย โอเค ไปข้อต่อไป ก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่อง ดีๆนะครับ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับ บ๊ายบาย แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้ เป็นกำลังใจให้ฮาร์ทด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ